เคยได้ยินไหม ให้อภัยได้แต่ไม่กลับไปสุงสิง มันไม่ได้เรียกว่าใจแคบ มันเรียกว่ารู้จักเขามากพอแล้ว ให้อภัย เพราะไม่อยากเก็บขยะไว้ในใจ ไม่อยากให้ความชั่วของใคร มากินพื้นที่ความสุขของเราอีก หนึ่ง. ยกโทษให้ได้ แต่ความไว้ใจที่เคยมีไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิม สอง. ไม่ได้โกรธ แต่ไม่อยากกลับไปเจ็บซ้ำอีก สาม. คนที่ให้อภัยไม่ใช่คนโง่ แต่รู้ว่าการยึดติดฝังใจเจ็บไม่ได้ส่งผลดีอะไรให้กับตัวเอง สี่. จำความเจ็บที่โดนกับตัวเองได้หมด แต่เลือกที่จะปล่อย แทนที่จะเอาคืน
ชีวิตครานี้ไม่ลงเอ
งามงามจริง
ยปล่อยวางทุกสิ่งอย่าง มอบไม่ได้ความรักที่ดีเธออย่าเสียใจ
ตะวันตกดินแสงจันทร์เฉิดฉาย
มาถึง ต้น ใบ งามบักคั